สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ และวันนี้อยู่กับเกม Nft ที่ชื่อว่า ECIO ครับ เป็นเกมธีมอวกาศนะที่คุณจะพานักรบของคุณออกไปผจญภัยครับ ไปต่อสู้นั่นแหละฮะ และคุณกด skill เองครับ เกมเนี่ยคล้ายๆกับเกมที่ชื่อว่า Line Ranger ครับ และมี demo ให้ลองเล่นด้วยนะ ที่สำคัญครับทีมผู้พัฒนาเขามาจากหลากหลายสัญชาตินะครับ รวมไปถึงคนไทยด้วย ซึ่งผมมีโอกาสได้คุยกับทาง dev คนไทยแล้วนะครับ คาดว่าน่าจะมีกิจกรรมพิเศษสำหรับแฟนๆ Playalot ด้วยนะ เป็นกิจกรรมสำหรับการสัมภาษณ์ครับ และมาแจกของรางวัลด้วยครับ รายละเอียด detail จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมตัวเกมเฉยๆฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็เพจ Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม Nft นะ ทั้งตัวเกม ECIO ครับ ใครที่สนใจจะมาลองเขามี demo ให้เล่นทางหน้าเว็บไซต์ของเขานะครับ เข้ามาที่ลิงก์ของเขาเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับ กดที่ Play Demo หน้าจอได้เลยครับ เดี๋ยวผมไปลองเล่นให้ดูก่อนแล้วกันนะ ตัวเกมก็เป็นประมาณนี้นะครับ คุณต้องวางแผนการเลือก skill ของแต่ละตัวละคร และตัวละครก็แตกต่างกันนะครับ มี skill ที่แตกต่างกันด้วยนะ เราไปดูรายละเอียดเว็บไซต์ของเขาดีกว่าครับ รูปแบบของเกมนะจะแบ่งเป็นในธีมของทางด้านอวกาศนั่นแหละครับ ซึ่งจะเริ่มต้นด้วยโซลาเรียนหรือทางมนุษย์นั่นแหละฮะ ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนะครับ รวมไปถึงแอนโดรเมเดียน ชาวแอนโดรเมดาครับ กาแล็กซี่แอนโดรเมดานะ แล้วก็มีหลากหลายกาแล็กซี่ครับ ให้คุณไปพบเจอสะสมตัวละครมาต่อสู้หาของรางวัล รวมไปถึงการ craft อุปกรณ์ด้วยครับ ซึ่งเขาเคลมเอาไว้ว่ามีโอกาสที่จะหาตัวละครหรือ Nft ของ Warrior นักรบเนี่ยได้ถึง สี่สิบเอ็ด ล้านตัวละครนะ เพราะว่าแต่ละตัวละครแต่ละชิ้นส่วนมีหลากหลายชิ้นส่วนครับ ไม่ว่าจะเป็น character ตัวละคร ชุดสูท อาวุธ หรือว่าสัตว์เลี้ยงนะครับ หลากหลายตัวเลย คุณสามารถหามาและสะสมเพื่อพัฒนา status ของตัวละครได้ครับ tokenomics ของเกมนะครับ เกมนี้มีเหรียญหลักๆอยู่ สอง เหรียญนะครับ คือ ECIO เหรียญที่ทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ละ มีจำนวนอยู่ถึง หมื่น ล้านเหรียญครับ และเหรียญภายในเกมครับที่ชื่อว่า Lakima ครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดใน white paper ละกันว่าเหรียญสองเหรียญทำอะไรกันได้บ้างครับ ทางทีมผู้พัฒนานะครับ อย่างที่ผมบอกและมีหลากหลายสัญชาติ รวมไปถึงคนไทยด้วยนะ ก็เขาให้เหตุผลว่าที่ไม่สามารถเปิดเผยหน้าตาได้ก็เป็นเรื่องของกฎหมายแล้วกันเนาะ และตัว Audit เกมนี้ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มี และ partner ของเกมก็มีในส่วนของทางหน้าเว็บไซต์ playtoearn dot net รวมไปถึง DAppRadar นะครับ ทาง partner ทางธุรกิจยังไม่มีมาเห็นเท่าไหร่นะ ซึ่งผมสอบถามไปแล้ว ใครสนใจเข้าไปพูดคุยได้ในกลุ่ม Discord นะครับ ก็จะมีทีม dev คนไทยนี่แหละคอยตอบปัญหาอยู่นะครับ ซึ่งเขาชี้แจงมาว่าส่วนของ Audit และ partner กำลังดำเนินการอยู่นะกำลังหามานะครับ ไอ ดี โอ ขายเหรียญจะมีในช่วงของเดือนพฤศจิกายน หรือราวๆอีกเดือนกว่าๆครับ ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยก็น่าจะมี Audit กับ partner ประกาศมาละ ยังไงใครสนใจเกมนี้ก็รอติดตามกันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ roadmap ของตัวเกมครับ ในช่วงนี้ก็เดือนกันยายนนะครับ เขามีการลงทะเบียน whitelist Presale เรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมไม่ทันนะ ผมไม่ทันนะครับ ใครที่ได้สิทธิ์ในการ Presale เขาจะขายในช่วงเดือนตุลาคมและแบ่งเป็นล็อตต่างๆนะล็อตหนึ่งล็อตสองล็อตสามนะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนครับ มีระบบลอตเตอรี่และระบบตลาดเปิดเข้ามาครับ ส่วนเกมจะเปิดจริงๆ ก็ในปลายปีนะครับ หรือธันวาคมครับ เกมแบ่งเป็น สาม เฟสนะ เฟสอัลฟา เฟสเบต้า และก็เฟสแกมมาครับ ซึ่ง สาม เฟสไม่ใช่การ test นะครับ ไม่ใช่การ test นะ แต่แบ่งรูปแบบเกมเลย <laughs> เดี๋ยวระบบการเล่นเราไปคุยใน white paper แล้วกันนะครับ มาดูในส่วนของ Telegram ของเกมนี้บ้างนะ Ecio Space ในกลุ่ม Telegram นะครับ มีผู้ติดตามอยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน คนครับ และทาง Twitter นะครับ มีอยู่ สองหมื่น คน เข้าร่วมเดือนกรกฎาคมหรือราวๆ สาม เดือนมาแล้วนะครับ มาดูรายละเอียดของ White Paper ตัวเกมบ้างนะครับ Ecio มีธีมอยู่ในอวกาศเนาะ ให้คุณหาตัวละครของคุณไปท่องอวกาศครับ ซึ่งสตาร์ทด้วยตัวละคร สาม ตัวขั้นต่ำนะครับ และสูงสุด หก ตัวละครที่คุณจะไปตะลุยฐานได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณสามารถสะสมตัวละครเพิ่มได้นะ เขามี long term business ครับ มองเกมในระยะยาว หลังจากที่เห็นและใน roadmap ของเขานะครับ มีการวางฟังก์ชันของตัวเกมทั้ง สาม เฟสเลย และ สาม เฟสเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบวิธีการเล่นของตัวเกมด้วยครับ ในการที่คุณจะหาตัวละครหรือนักรบของคุณเนี่ยมีทั้งหมด ห้า วิธีนะครับ ก็คือการซื้อลอตเตอรี่และในระบบของใช้เหรียญลาคิมาครับ และที่สองคือการซื้อลอตเตอรี่แบบพรีเมียมด้วยเหรียญ ECIO คือเหรียญจากตัวเกมนั่นเองครับ ระบบที่สามคือเปิดจากกล่องครับ หรือ Mystery Box กล่องกาชาปองฮะ ซึ่งคุณจะได้จาก gameplay หรืออีเวนต์ต่างๆ ที่ตัวเกมเอามาแจกหรือเอามาให้ซื้อขายได้ในตลาดนะครับ ส่วนที่สี่คือการสะสมเศษชิ้นส่วนตัวละครจากการตะลุยด่านต่างๆ เอามา mix เอามา craft เป็นตัวละครครับ และส่วนสุดท้ายก็คืออีเวนต์พิเศษที่จะแจกตัวละครแบบ limited ครับ ซึ่งตรงโน้ตนะเขาบอกว่าตัวละครรูปแบบของ Legendary หรือความ rare แบบ Legendary ครับ คุณสามารถหาได้จากการสะสมเศษชิ้นส่วนตัวละครเท่านั้น คุณไม่สามารถเปิดจากกล่องกาชาปองใดๆได้นะ ความ rare ของเกมนี้ครับแบ่งเป็น ห้า ขั้น แต่ผมขอพูดเป็น สี่บวกหนึ่งแล้วกัน ซึ่งเดี๋ยวจะไปอธิบายอีกทีนะครับ ความ rare ไล่ตั้งแต่ Common Rare Epic และ Legendary ครับ ส่วนสุดท้ายที่บวกหนึ่งนะก็คือ Limited ครับ ทั้ง สี่ ส่วนแรกนะครับ คุณสามารถหาได้จากตัวเกม แต่ Limited เนี่ยคุณจะสามารถหาได้จาก Special Event หรือกิจกรรมพิเศษจากตัวเกมเท่านั้นนะครับ และก็ระดับความ rare ที่แตกต่างกันบ่งบอก status หรือค่าความเก่งกาจของตัวละครที่แตกต่างกันด้วยครับ ตัวเกมมีระบบ ranking ด้วยนะ ก็คือเหมือนระบบจุติหรือเพิ่มความสามารถของตัวละครนี่แหละฮะ ขั้นตอนการอัพ rank ของตัวละคร คุณต้องเอาตัวละครที่เหมือนกัน สาม ตัวครับ มาทำการ burn ทิ้งนะ มาผสมกันครับ ถ้าผสมสำเร็จคุณก็ได้ตัวละครตัวใหม่ที่ขั้นมากขึ้นครับ และ status เก่งมากขึ้น แต่ถ้าผสมไม่สำเร็จ mix ไม่สำเร็จตัวละครคุณก็จะหายไปเลยนะ หายไปเลยนะครับ ซึ่งการอัพขั้นสำคัญยังไง อันดับแรกก็คือ status ตัวละครเพิ่มขึ้น อันดับสองคือ limit level ของตัวละครก็มากขึ้นครับ หมายความว่าตัวละครคุณจะเก่งมากขึ้นนะ ขั้นแรกครับ เมื่อคุณเปิดตัวละครใด ๆ ได้ก็ตามไม่ว่าจะเป็นความ rare ระดับไหน Common หรือ Epic นะ คุณจะสตาร์ทที่ Crewman ครับ Crewman นะ คุณต้องการจะอัพไปขั้น สอง คุณหาตัวละคร สาม ตัวที่เหมือนกันครับ มาอัพอัตราความสำเร็จอันดับแรกก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ขั้นต่อไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ขั้นต่อมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะยากขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นเกมนี้ก็มีฟังก์ชันของการ burn ตัวละครทิ้งประมาณนี้ครับ ความ rare และ status ของตัวละครนะครับ ก็สัมพันธ์กันทั้ง rank ระดับความ rare ด้วยล่ะครับ ถ้าคุณเป็นตัวละครแบบ Common และระดับแรกหรือ Crewman นะครับ คุณจะมี Limit Level ที่ Level ห้า ครับ แต่คุณได้เป็น Epic นะ Limit Level คุณก็คือ Level ยี่สิบ ครับ ที่เป็นสี่บวกหนึ่งยังไงฮะ คุณดูฝั่งขวาสุดนะครับ ตัวละครแบบ Limited ที่ได้จากอีเวนต์พิเศษของเกมครับ คุณจะมี Limit Level ในระดับ Crewman ที่ สิบห้า คือมันอยู่ระหว่างระดับ Rare กับ Epic นั่นแหละฮะ แต่ Legendary คุณจะได้จากการ craft ตัวละครจากเกมเท่านั้นนะ ต้องไปหาเศษในตัวเกมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตัวเกมคุณไปลงเล่นด่านต่างๆ หรือการสุ่มกล่องลอตเตอรี่แบบถูกที่สุด คุณได้มาแบบ Common นะ คุณสามารถอัพตัว Common เนี่ยไประดับสูงสุดได้เลยนะ ซึ่งมี Limit Level อยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับ หมายความว่าเศษชิ้นส่วนตัวละครหรือตัวละคร Common คุณจะไม่เสียเปล่านะครับ คุณสามารถเอามา burn ทิ้ง หรือผสมตัวละครให้เก่งได้ครับนะเพราะฉะนั้นมันก็จะมี สอง สายนะ สายที่เป็น Pay to Earn จ่ายเงินเพื่อสุ่มตัวละคร กับสายที่ขยันเล่นครับ สะสมชิ้นส่วนตัวละครหรือลอตเตอรี่ด้วยเหรียญในเกมครับ และก็เก่งได้เช่นเดียวกันนะ ในตัวเกมครับมีฟังก์ชันของการแพ้ทางชนะทางหรือระบบท่าด้วยนะ คุณก็หาอุปกรณ์หรืออาวุธ อุปกรณ์สวมใส่ เอามาสวมใส่แล้วก็mix up ค่าพลังต่างๆ ของตัวละครของคุณได้เช่นเดียวกันครับ ระบบของตัวเกมอย่างที่ผมบอกมี สาม เฟสนะครับ Alpha Beta แล้วก็ Gamma ครับ เฟสแรกนะครับในช่วงเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้จะเปิดในเฟสของ Alpha ครับ Alpha เนี่ยจะเปิดในเว็บไซต์ก่อนนะ ซึ่งระบบของมือถือระบบ mobile application นะครับจะมาในช่วง quarter ที่ หนึ่ง หรือต้นปีหน้าครับ ฟังก์ชันที่จะเปิดมี สอง ส่วนครับ คือโหมด พี วี พี และโหมด พี วี อี ครับ พี วี อี เนี่ยก็เหมือน demo ที่ผมเล่นให้ดูเลยครับ ก็คือการที่คุณเอาตัวละครของคุณ สาม หรือ หก ตัวละครเนี่ยไปตะลุยด่านครับ แล้วคุณต้องกด skill เองนะ คุณจะเจอกับ monster หรือศัตรูของคุณก็ราวๆ ยี่สิบ ตัวละคร รวมไปถึงบอสด้วยนะ ถ้าคุณชนะได้คุณก็ได้ชิ้นส่วนของตัวละคร หรือเหรียญ Ecio ครับ รวมไปถึงอาจจะ drop เกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ มาให้ craft ด้วยนะ โหมดต่อมาคือโหมด พี วี พี ครับ หรือการ Battle Arena ต่อสู้กับผู้เล่นด้วยกันเองนะครับ คุณก็คัดเลือกตัวละครนักรบของคุณเนี่ยมาต่อสู้กันครับ ไต่ระดับไต่ rank ไปเรื่อยๆ ซึ่ง rank ต่างถ้าคุณไต่ไปได้สูง คุณจะได้ผลตอบแทนหรือของรางวัลสูงขึ้นครับ ระบบที่สองครับ ระบบ Beta ซึ่งจะมาในช่วงกลางปีหน้าครับ จะมีโหมดของ Multiplayer เข้ามานะ หมายความว่าคุณจะเริ่มไปสู้รบร่วมกับเพื่อนของคุณ หรือเพื่อนๆภายในเกมได้ครับ คุณเลือกตัวละครมาหนึ่งตัวละครครับ เข้าไปต่อสู้แบบ multi ก็คือคุณคุมตัวละครหนึ่งตัวละครของคุณนั่นแหละฮะ เลือกเพื่อนของคุณก็คุมตัวละครของเพื่อนของคุณ ไปต่อสู้ร่วมกันครับ ซึ่งแบ่งเป็นระบบของ Survival Mode ต่อสู้นะ ใครตายก็ก็จบไปนะครับ และตะลุยด่านไปเรื่อยๆ ระบบสองคือ Guild War ครับ มีแบ่งก็คือ สาม วี สาม หก วี หก นะ คุณจัดทีมจัดปาร์ตี้ของคุณในกิลด์ของคุณออกไปต่อสู้กับกิลด์ฝั่งตรงข้ามครับ ส่วนสุดท้ายก็คือระบบ Cooperation ครับ ก็มี mission ให้ทำนะครับ แล้วคุณก็ไปต่อสู้ร่วมกัน คือโหมดนี้มันจะคล้ายๆกับ Metal Slug หรือว่า Contra แหละฮะ ถ้าใครที่เคยเล่นเกมแบบนั้นมาก่อนเนอะ ไปสู้กับคนอื่นที่มาคุมตัวละครครับ ฟังก์ชันที่สามก็คือโหมดแกมมาครับ ซึ่งมาในช่วงของ quarter ที่สี่ปีหน้า หรือปลายปีหน้านั่นแหละฮะ ระบบนี้ก็คือระบบคล้ายๆระบบ land แหละฮะ ที่คุณจะไปซื้อดวงดาวของคุณมา แล้วก็ตกแต่งดวงดาวด้วยระบบ dungeon หรือด่านต่างๆนะ ให้คนทั่วไปเข้ามาต่อสู้หรือมาหาของภายในดวงดาวของคุณได้ และคุณก็สามารถไปต่อสู้หรือไปผจญภัยใน land หรือดวงดาวของคนอื่นได้เช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ ทั้งสามโหมดเลยนะ ฟังก์ชันของการ Play to Earn ครับ คุณจะได้อะไรจากเกมนี้บ้างนะครับ ข้อแรกก็คือเหรียญลาคิมาครับ หรือเหรียญรองภายในเกมนะครับ อันดับที่สองก็คือเหรียญ Ecio ครับ อันดับที่สามคือเศษชิ้นส่วนตัวละคร และอันที่สี่ก็คือ Blueprint ครับ หรือแผนผังที่คุณจะไป craft อุปกรณ์ต่างๆได้นะ และก็ reward ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในฟังก์ชันของการ พี วี พี ครับ ในการไต่ rank อย่างที่ผมบอกไปแล้ว และก็ระบบการทำฟาร์มของเกมครับ คุณเอาเหรียญ Ecio ไปจับคู่เหรียญไม่ว่าจะเป็น บี เอ็น บี หรือ บี ยู เอส ดี ครับ แต่ผลตอบแทนคุณจะได้เหรียญลาคิมาขึ้นมาครับ ซึ่งเหรียญลาคิมาจะไปใช้ทำอะไร เดี๋ยวเราไปคุยกันครับ ตัวเกมมีฟังก์ชันของ Marketplace หรือตลาดกลางด้วยนะ คุณเอาตัวละครของคุณ หรืออุปกรณ์ต่างๆ มาขายในตลาดกลางได้ครับ และตรงนี้เขาเขียนเอาไว้ว่า ใช้เหรียญ บี ยู เอส ดี ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนครับ เพื่อเป็นการ fix มูลค่าเหรียญนะหรือมูลค่าตัวละครนะครับ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยใช่ไหมครับ และเหรียญ Ecio ในเกมเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างครับ เขาจะมี Ecio Shop หรือร้านค้าที่ใช้เหรียญ Ecio ในการซื้อครับ ซึ่งร้านค้าประเภทนี้ก็อาจจะเป็นร้านค้าแบบของ Limited หรือของประจำอีเวนต์นะฮะ ซึ่งคุณสามารถเอาตัวเหรียญมาใช้จับจ่ายใช้สอยในร้านนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ฟังก์ชันส่วนอื่นๆของตัวเกมมีอะไรอีกครับ ฟังก์ชันของ Lab อ่า Lab นี่ก็คือฟังก์ชันของกาชาปองนี่แหละครับ ถ้าเกิดว่าคุณลงเล่นในด่านแล้วเนาะหรือไปทำฟาร์มแล้วได้เหรียญมาในรูปแบบของเหรียญลาคีมา คุณสามารถสุ่มลอตเตอรี่แบบลาคีมาได้ครับ คือลอตเตอรี่แบบธรรมดาเลย รางวัลจากลอตเตอรี่ประเภทนี้อาจจะไม่ได้อะไรเลยก็ได้นะ หรือได้มารูปแบบของเหรียญ ECIO ครับ รวมไปถึงเศษชิ้นส่วนกับตัวละครแบบ Common ครับ แบบ Common นะ อันดับที่สอง ถ้าคุณอยากได้ตัวละครแบบอัปเกรดมากขึ้น คุณต้องใช้เหรียญ ECIO ในการเปิดลอตเตอรี่ครับ ลอตเตอรี่ประเภทนี้จะเรียกว่า Premium Lottery คุณอาจจะได้เหรียญ ECIO จากกล่องกาชาปองหรือลอตเตอรี่แบบนี้นะ รวมไปถึงเศษชิ้นส่วนตัวละครกับตัวละครตั้งแต่ Common ไปจนถึงระดับ Epic เลยนะครับ เศษชิ้นส่วนถึง Epic ตัวละครถึงระดับ Rare ครับ ก็เป็นขั้นตอนในการหาตัวละครแหละ ซึ่งก็จะเป็น tokenomics ภายในเกมนะ คุณเล่นเกมได้เหรียญลาคิมาหรือเหรียญ ECIO มา ก็สามารถมาเปิดตัวละครได้นะครับ แล้วก็เอาไปขายได้เนาะในตลาดกลางของตัวละครครับ อันดับต่อมาก็คือกล่องกาชาปองครับ หรือ Mystic Box ซึ่งจะแบ่งเป็น สาม ระดับขั้นนะครับ Common Rare แล้วก็ Epic ครับ รางวัลจากกล่องแต่ละอย่างนะ Common ก็เปิดได้ตัวละคร Common แหละฮะ Rare ก็เปิดได้ตัวละครตั้งแต่ Common จนถึง Rare และ Epic ก็ได้ตัวละครตั้งแต่ Common ถึง Epic นะครับ ซึ่งกล่องต่างๆ ก็อาจจะมีอีเวนต์ภายในเกม หรือกิจกรรมภายนอกเกมนะครับ รวมไปถึงกิจกรรมแบบ เอ เอ็ม เอ ครับ ซึ่งทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาบอกไปแล้วนะว่าจะมาทำการสัมภาษณ์กับช่อง Playalot ครับ รายละเอียด detail เดี๋ยวผมจะทำการอัปเดตให้อีกทีว่าเมื่อไหร่เวลาไหนและช่องทางไหนนะครับ แต่เขาจะมีกิจกรรมมาแจกของล่ะ ซึ่งน่าจะเป็นตัว Mystic Box ของทางเกมเองนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามให้ดีๆนะ ทั้งทางกลุ่ม Telegram Nftgaming Thailand นะครับ รวมไปถึง Facebook แล้วก็ช่อง YouTube Playalot ด้วย เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตข่าวสารเรื่องการสัมภาษณ์และก็การแจกของรางวัลอีกทีหนึ่งครับ ฟังก์ชันของ BioLab ครับ ก็คือการที่คุณเอาเศษตัวละครที่คุณได้จากด่านต่างๆนั่นแหละ มารวมกันครับ เพื่อเป็นตัวละครใหม่ขึ้นมา แต่ตัวละครแต่ละชิ้นส่วนตัวละครแต่ละ part ตัวละครจะทำการสุ่มขึ้นมาใหม่ครับ และอุปกรณ์สวมใส่ของตัวละครนะครับ จะมี ห้า ฟังก์ชัน ห้า แบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุด อุปกรณ์สวมใส่ หรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงนะครับ แต่จะมาเพิ่ม status หรือค่าพลังต่างๆของตัวละครให้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเขามีโน้ตโน้ตหนึ่งนะ ว่าในการที่คุณจะเอาไปจับจ่ายใช้สอย ไม่ว่าจะเป็นการสุ่มอุปกรณ์ การ craft ตัวเหรียญ ECIO ที่คุณใช้เนี่ยจะถูก burn ทิ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพื่อเป็นการกำจัดการเฟ้อของเหรียญนะ ซึ่งระบบนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ tokenomics ของตัวเกมครับ ทางเหรียญ ECIO เนี่ยมีอยู่ หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญครับ คุณสามารถเอาเหรียญ ECIO ไปทำฟาร์มได้เนอะจากการจับคู่นะครับ ผลตอบแทนก็เป็นเหรียญลาคิมาครับ เอาเหรียญลาคิมาไปสุ่มลอตเตอรี่อีกทีหนึ่งครับ อันดับที่สองก็คือการสุ่มแบบพรีเมียมลอตเตอรี่ครับ อันดับต่อมาคือการอัพ rank ของตัวละคร การเพิ่มค่าต่างๆของวัสดุอุปกรณ์หรืออาวุธของคุณครับ รวมไปถึงการซื้อของรางวัลในอีเวนต์พิเศษด้วยนะครับ การหามาก็แน่นอนครับ หาจากตัวเกม การซื้อเหรียญภายนอกได้นะครับ รวมไปถึงรางวัลจากกล่องกาชาปองหรือ Mystic Box ครับ ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าไอ้ส่วนต่างๆที่คุณใช้ไปเนี่ยจะถูก burn ทิ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับภายในเกมนะ เพื่อลดความเฟ้อของเหรียญ ECIO และอีกข้อหนึ่งอันนี้ที่ผมชอบเลยก็คือว่าทางตัวเกมทางผู้พัฒนาเนี่ยจะนำผลประกอบการของเกม หรือกำไรของเกมนี่แหละแบ่งออกมาซื้อเหรียญ ECIO ในตลาดและ burn ทิ้งครับ หมายความว่าถ้าเกิดเกมเดินไปเรื่อยๆนะไปถึงปีหน้า ตัวเหรียญ ECIO ก็จะมีการ burn ทิ้งค่อนข้างเยอะครับ และฟังก์ชันของ Nft ภายในเกมนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าอะไรบ้างที่เป็น Nft ภายในเกมนะอันดับแรกก็คือตัวละครของคุณนี่แหละฮะที่เป็น Nft ครับ ส่วนต่อมาก็คือเศษชิ้นส่วนตัวละครรวมไปถึง Blueprint ที่จะมา craft อาวุธ craft อุปกรณ์ต่างๆด้วยนะ และส่วนสุดท้ายครับก็คือตัว Mystic Box หรือกล่องกาชาปองนั่นเองครับ ตัวเกมทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ECIO นะครับยังไงก็ฝากไว้หน่อยละกันนะสำหรับเกมนี้นะครับและกิจกรรมที่กำลังตามมาก็คือ เอ เอ็ม เอ และจะมีการแจกของหรือไอ้เจ้า Mystic Box นี่แหละฮะยังไงใครสงสัยเกี่ยวกับตัวเกม ตัวเกมเป็นยังไงบ้าง ออดิตมาไหมความน่าเชื่อถือของเกมเป็นอย่างไร เตรียมคำถามของคุณเอาไว้ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะประกาศอีกทีนะว่าจะส่งคำถามหรืออะไรบ้าง และสุ่มรางวัลยังไงบ้าง ติดตามอีเวนต์นี้ให้ดีนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ